สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่น่ารักนะคะ Guten Abend ค่ะ อันนี้ก็เป็นหมูบดนะคะที่เราซื้อมาแพ็คหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ใส่เกลือนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยลงไปนะคะ เพิ่มความหอม ลืมบอกไปว่าวันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรนะคะ เราจะมาทำแฮมเบอร์เกอร์นั่นเองค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาคลุกเคล้าหมูบดนะคะ ให้เข้ากับไข่หนึ่งฟองที่เราตีลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มความเหนียวของเนื้อบดนั่นเองค่ะ เราจะมานวดเนื้อหมูนะคะ ให้เข้ากันกับเครื่องที่เราใส่ลงไปค่ะ หลังจากที่เข้ากันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะ มา ทำให้หมูเป็นแผ่นๆนะคะ เพื่อจะนำไปทอดในน้ำมันนั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมา บีบนะคะ หรือกด แผ่นเนื้อหมูนะคะ ให้เป็นแผ่นบางๆ เพื่อที่ว่าเรานำแผ่นเนื้อหมูไปทอดนะคะ จะได้สุกเสมอกันนั่นเองค่ะ เนื้อหมูบดเนี่ยค่ะ เราก็จะไปวางไว้ที่ แผ่นขนมปังนะคะ หรือแผ่นแฮมเบอร์เกอร์ที่เราจะรับประทานนั่นเองค่ะ วันนี้เราก็มีผักไม่มากนะคะ มีหอมหั่น มะเขือเทศนะคะ แล้วก็มีแตงกวาดองค่ะ ส่วนมากถ้าเราอยากจะกินแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ เราก็ ไม่ค่อยที่จะไปซื้อ ที่ แมคโดนัลล์นั่นเองนะคะ เรา มีเวลาเราก็จะซื้อหมูนะคะ แล้วก็ขนมปังแล้วก็ผักสลัดนะคะ มาทำทานเองค่ะ นอกจากว่าเราเดินทางไกลนะคะ ไปท่องเที่ยวค่ะ และเกิด การที่ว่าเราหิวระหว่างทางนะคะ เราก็จะแวะซื้อแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ทานแล้วก็ไก่ ทอดประมาณนี้นะคะ เพื่อแก้หิวนั่นเองระหว่างการพักรถนะคะ แต่ส่วนมากถ้าอยู่บ้านเราก็ จะทำทานเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปั้นนะคะ แผ่นเนื้อหมูให้หมดเลยค่ะ หมูที่เราเตรียมไว้ก็ ทานสองคนก็ค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ ถ้าเราซื้อหมูมาทอดนะคะ มาหมักเองมันก็ค่อนข้างรสชาติที่จะอร่อยนะคะ ทีนี้เราก็มาโปะด้วยชีสนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศหั่นหอมหั่น โอ้โห เล่นมุกซะแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยซอสมะเขือเทศค่ะ ราดลงไปเลยค่ะ แล้วก็โปะด้วยขนมปังอีกชั้นหนึ่งนะคะ อยากจะบอกว่าทำทานเองก็อร่อยไม่แพ้ร้านที่เขาขายเลยนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ แฮมเบอร์เกอร์นะคะ หอมหมูบดทอดนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดแต่งผักลงไปเลยค่ะ นี่โปะด้วยนะคะแล้วก็ กัดกินคำโตๆเลยค่ะ อุ๊ยลืมไปว่าเราลืมใส่ซอสมะเขือเทศนั่นเองค่ะ ก็นึกอยู่ว่าลืมอะไรนะคะด้วยความหิวด้วยค่ะกว่าเราจะทำเสร็จนะคะ ก็มืดซะงั้นนะคะนี่ค่ะใส่ซอสมะเขือเทศลงไปนะคะแล้วแต่ความชอบว่าเราจะ ใส่ซอสมะเขือเทศยังไงนะคะมาเลยค่ะ รับประทานได้เลยแฮมเบอร์เกอร์นะคะ เราก็จัดไป2ชิ้นนะคะคุณสาก็2ชิ้นค่ะมาค่ะอ้ำอร่อยมากๆนะคะมาทานด้วยกันค่ะแฮมเบอร์เกอร์ที่ทำเองนะคะ อร่อยค่ะแต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะกว่าจะทำเสร็จนั่นเองนะคะ ได้รสชาติความมันของหมูที่เรานำไปทอดนะคะและก็เกลือพริกไทยนั่นเองค่ะ ทำง่ายมากๆค่ะขนมปังก็เป็นแบบสำเร็จรูปเราแค่นำไปย่าง บน
Or make job.
ไฟนะคะหรือที่ปิ้งขนมปังนั่นเองค่ะเพื่อเพิ่มความ
Dann ja, so.
ร้อนนิดหน่อยให้กับขนมปังนะคะแล้วก็ใส่ชีส สำหรับแฮมเบอร์เกอร์นะคะอร่อยมากค่ะหอมชีสนะคะ ทีนี้ก็ขอตัว
Ouais.
ไปทานแฮมเบอร์เกอร์ให้อร่อยก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนพบกันคลิปหน้าค่ะ
Hä? Und satt?